โอ้เสียหายฝนหนักมันกัดเนาะ
พี่แล้วโอ้ยผักป้า แค่ผมขึ้นเนาะ
อืม
เอิ้นน้ำป่าไหลหลาก ช่วงนี้กำลังแก้ไขปรับปรุงครับ ปัญหามีทุกปีเลย จักเสียแต่ไหนเพราะว่าเขาจะแก้แต่ปลายเหตุและต้นเหตุมันมาจากดงระแนงครับ เพราะว่าน้ำมามันทั้งหลายนี่คือมวลน้ำทั้งหลายเนี่ยมาจากดงระแนงทั้งหมดเลย สามารถที่ไหลลงคลองในเครื่องนึงอีกเครื่องนึงอีก 100%นี่มานี่คือลงนี่ประมาณ70 30นึงคือเข้าไปในบันตูมลงบ่อกุ้งบ่อปลา สาเหตุคือแค่นี้แหละครับมันหนักต้องแก้ปัญหากันที่ต้นเหตุ อันนี้คือปลายเหตุ แต่ก่อนบ่มีสปก.ก็บ่เป็นหยัง มันเป็นที่ป่าสงวนอยู่นั่นน้ำก็บ่เคยมีที่ตะกี้ พอมาให้สปก.แล้วครับพื้นที่แปลนแล้วก็ หม่องกักเก็บน้ำก็มีหม่องดูดซับน้ำก็บ่มีต้นไม้ก็บ่มี มีแต่ไรอ้อยไรมันฝนตก80ไหลมานี่70ครับแค่10เซนน่ะลงไปในหัน ซ้ำซากครับปีนี้ซ้ำซากแล้ว เดือดร้อนเดือดร้อนแต่ฝนตกหนักๆคือที่บ้านเนี่ยสัญจรมาได้ถนนเส้นนี้รุนแรงครับปีนี้ผมว่ารุนแรงนั้นมาแต่หัวปีป่ะนี่ นี่ขนาดลูกแรกด้วยนี่ หนักครับ
ก่อนที่เข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยก็ได้ ดำเนินการในการประชุมแล้วก็แจ้งประสาน ส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องในภาพรวมของจังหวัดนะครับก็คือในส่วนของ แขวงนะครับแขวงเนี่ย ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการขุดหลุมเพื่อรองรับน้ำนะครับรองรับน้ำไว้นะครับในส่วนของพัฒนาที่ดินนะครับก็จะมีในส่วน ของการที่จะหาพันธุ์หญ้าแฝกมาเพื่อที่จะปลูกเพื่อไม่ให้ ริมคลองนะครับริมตลิ่งไม่พังเสียหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของชลประทานนั้นนะครับในการซ่อมแซมคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ของชลประทานก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของป่าไม้นะครับรับไปในเรื่องของการที่จะทำฝาย ชะลอน้ำนะครับทำฝายชะลอน้ำไปนะครับ ส่วนสปกนะครับในเขตพื้นที่ของเกษตรกรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของสปกนั้นนะครับ ก็ได้ ดำเนินการในเรื่องของการที่จะต้องปลูกต้นไม้นะครับสปกพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็จะได้ปลูกต้นไม้เพิ่มเพื่อกั้นชะลอน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ครับทางผอเขื่อนลำปาวเนี่ยก็จะในเรื่องของการ ชะลอในการปล่อยน้ำเพื่อไม่ให้มาสมทบกับ น้ำฝนน้ำป่าที่มันมีปริมาณมากขึ้นนะครับ